สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับยายณีเคหะจ้ามื้อนี้มาเจอกันกินแกงหน่อไม้จ้ะดูนะแกงหน่อไม้เพิ่นให้มาได้อจ้ะตำบักหุ่งบ้านๆจ้าตำบักหุ่งนี่จ้ะ บักเขือเขือน้อยเด้อจ้ะเด้อมามามาแซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อมามีข้าวเหนียวอีกหนึ่งกล่องจ้ะ ก็สิกินยังไงกะ ยายณีฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญลืมกดติดตามยายณีเด้อจ้ะเด้อมามากินเลยจ้ะเอ้ยแซ่บแซ่บ หิวจ้ะ มื้อนี้พาหลานไปเอาเครื่องโรงเรียนมา อืมตำบักหุ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ อืม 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 อืมแบบอืม อืม โอ้ย เดี๋ยวเด้อยั่วๆมาแซ่บกันเด้อนี่ บวบ อืมอืม หน่อไม้ น้อยน้อยอ่ะ อืม ไปทำบุญบ้านบุญมากบุญให้มากถุงนึงน้อยๆบ่ ได้ถ้วยได้สองถ้วย อืม ไม่ได้กินมาหลายมื้อจ้ะเด้อหลานเล่นออนไลน์คือเก่าอะไรจ้ะ อืมมา อืม หิว อืมตำบักหุ่งบ้านๆเด้อสูตรยายนี่แหละ ปลาร้านัวๆ อืม บักเขือทอดบักเขือเขือน้อยห่อไหม ใช่ อืมอืม อืม หิวได้ไหมเด้อขอโทษขออภัย อืมอืม อืม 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 สีสันตำบักหุ่งเนาะ น่าแซ่บบ่จ้ะอืม มันก็กรอบ อืม อืม นัวปลาแดก มันก็เคลื่อนหน่อย ตำต้องเป็นอย่างไร หิวมัน <laughs> เนาะ พาหลานไปเอาหนังสือมาเมื่อกี้ หิว ไม่ได้อัดคลิปหลายมือด้วยจ้ะเด้อ ขออัดเด้อมือเด้อ เนี่ยมามาถึงกันจ้ะนัวนัว อืม หน่อไม้ หน่อน้อยๆ อืม เห็ดหูหนู ตำบักหุ่ง เด้อที่อย่างบอกจ้ะเด้อ แกงนี่อย่างก็จัดใส่ไปในตู้เย็นเลยแหละ เนี่ยหน่อไม้ หน่องามงาม แซ่บ อืม ฟินมาก อืม ตำบักหุ่ง มันน่าแซ่บๆมื้อนี้ โอ้ย คนมากแล้ว อืม อืม มาจะเด้อมากันเด้อ แกงหน่อไม้ ใส่บวบให้กระตันน้ำ ตำกุ้งแล้วก็บักเขือน้อย ตำบ้านๆเนาะ เครื่องมันต้องหลายหรอก เครื่องนี่จ้ะ น้ำปลาแดกนัวก็พอแล้วเนาะ อืม สวยแล้วมันนี่ หิวหิวหิว มาจ้ะ ตรงเลยจ้ะ อืม แซ่บ อืมอืมมะเขือ อืมอ่อน หัวแตก อืม เห็ดกระตัน บวบ หน่อไม้หวานมาก ทำบุญบ้านมากเพิ่นให้หน่อไม้มากก็ดีใจอะ ของมัก แซ่บ ขึ้นบ้านใหม่มาเมื่อวาน พักนี้บ่ค่อยได้อัดคลิปเด้อจ้ะเด้อมีแต่งานงานหลาย งานบุญงานบวช ขาดไม่ได้ แซ่บแบบ ตำบักหุ่ง ยอดอ่ะ อืม อืมเกลือหน่อย อืมสมดีดี ไม่ใส่อย่างไรจ้ะใส่แบบบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยแซ่บ อืม ใส่ปลาแดกนัวๆพอเนาะ อืม อืม เผ็ด อืม คงต้องโคโลเคเล ว้าย อืม อืม มาจ้ะเด้อ มากินกันยานี่เด้อ ยั่วยั่ว แบบบ้านๆโคโลเคเลกินเลย ตรงเลยจ้ะ อืม หน่อไม้ไหมโอ้ย สั่งเขามากันยากมันมันไม่สดเนาะข้างข้างบ้านเขาเจ้าเขาเจ้ามีก่อนหน่อไม้ อืม แซ่บ ยันนี่ของหมัก คนไทยยังบ่เอาเอาแต่อันนี้ อืม เห็นหน่อไม้คั่วขอเลย <laughs> มักอีหลีหน่อไม้ตรงไว้จ้ะ เมื่อไอ้ไปกับเมื่อวานไอ้ไปกับปีไปทำบุญน้ำเพิ่น เลี้ยงผักเพลงลาดเข้า บ้านหมู่จักกันเนี่ย คนบ่หลายดอก ช่วงโควิด อืม เอาก่อน ของกินหลายหลาย ตรงนี้จ้ะ อืม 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 แซ่บ หิวๆเนาะ อ่ะตรงนี้จ้ะขออัดคลิปนะมื้อนี้ บ่ได้อัดหลายมื้อแล้ว อืม อย่างนี้มือ ไปสอบแล้ว เดี๋ยวดู กินก็ยายเด้อ น่ะ ทำไม แต่กินบ่มา อืม นอนนอนอืม คักขนาด อืม โอ้ย เบิดกล่อง ซื้อข้าวยายนงมา ครับ สุดยอด เผ็ด อืม ครับ หิว จักหิวจักแซ่บ ทำเองกินเองนะจ๊ะเด้อเดนนี่แหละเนี่ย ต้นอย่างไรหรอก เนาะเนาะ ปลานัวๆบักเขือแค่นั้นแหละบักนาวจบมา อืม น่าอร่อยอู้แซ่บ บักกุ้งกรอบๆจังหน่อยนะโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะนี่ น้ำมันนอนน้อยๆโอ้ยแม่ หากินยากด้วยเนี่ยอืม มีบุญนะน้ำมันน้อย ปุ่นปุ่นน้ำมันขางหัวบ้านอยู่ลาดบักเข้าอ่ะอือ บักฟักลูกบักง่าย มันไห่มาจ้ะ อืมแล้วนี่ อืม ให้กระตัน ให้กระตันให้กระตัน เอ้า อืม ตรงไว้จ้ะ อืม อืม โอ้ย แซ่บ กินก็ไม่ อืม ใส่ผักอีตูอย่างเดียวเด้อมันเด้อไม่อย่างจับใส่ด้วยเพราะว่ามันตู้เย็นมีแค่นี้ อืมตรงจ้ะ อืมแซ่บ อืม อืม อืมมาจะเด้อ กินน้ำกันเด้อ แซ่บยั่วๆเด้อมันเนี่ยมา หิว ตำบักหุ่งอืม อืม เบิดเลยเอาไม่ ว้าย แซ่บคักข้าวเหนียวล้นกล่องเกือบบึดเลย บื้อ หิวคักมือนี่แซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ โอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ยายนีกินกะ ยายนีฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเด้อเพื่อยายนีเอ็นอย่างเชื่อหูข่าวกว่าจังใดก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีค่ะ สุดยอด